สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับเป็นเกียรติเป็นกำลังใจอย่างสูงนะครับแล้วก็เป็นพลังกายให้กับครูโด่งมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่หลักๆแล้วจะเป็นการแบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลแล้วก็จะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากทราบข้อมูลนะครับว่าเหรียญแบบนี้ราคาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการจำหน่ายหรือว่าเป็นเพื่อการจัดซื้อเพื่อนำมาเก็บสะสมนะครับช่องครูโด่ง Coin ก็จะมีการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องสำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งจะมาประกาศตามหาเหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งตามหานั้นก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับครูโด่งบอกเลยนะครับดูเพียงแค่พศก็ รับเงินเลยนะครับ 10,000 บาทถ้าเกิดเป็น เหรียญพศแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่จะมาพูดถึงนะครับ ครูโด่งขอประกาศ รับซื้อเหรียญแบบนี้ก่อนคือเราอยากได้อะเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่เป็น เหรียญ10 บาท เขาเรียกว่าเหรียญไส้แตกนะครับเหรียญ10 บาทไส้แตกกาญจนาภิเษก ถ้าเกิดใครมีนะครับก็สามารถส่งรูปภาพเข้ามาที่โด S42375 หรือว่ามาที่ Line ID นะครับ นี่นะครับผมมาที่ Facebook Fanpage ด้วยนะครับมีช่องทางติดต่อ2ช่องทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเนี่ยครูโด่งจะรีบกลับนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่มาเสนอมากกว่าแล้วก็สอบถามว่าเหรียญแบบนี้เป็นอะไรบางทีอาจจะตอบช้าไปนิดนึงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเหรียญไส้แตกก็ 1,000 บาทนี่ได้แน่นอน สำหรับเหรียญไส้แตกนะครับครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับก็คือเหรียญนี้ เหรียญนี้ไม่มากเลยนะครับก็เป็น ไม่ต้องดูอะไรมากเลยไม่มีความผิดปกติเลยดูเพียงแค่พศนะครับก็มีสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทนะครับผม นั่นก็คือเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่9เหรียญ25 สตางค์นะครับหรือว่าเหรียญสลึงเหรียญ25 สตางค์แล้วก็เหรียญสลึงนี่ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆน้องๆว่ามีอยู่4 พ.ศ.นะครับถ้าเกิดมองพ.ศ.เนี่ยก็ขายได้เลยก็คือปี 2530 2551 2542 แล้วก็ 44 ทั้ง 3 พ.ศ.เนี่ยถ้ามีขายได้แน่นอน ทีนี้เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศตามหานะครับต้องขอประทานโทษกับเพื่อนๆนะครับครูโด่งพยายามหาเหรียญ 2551 แล้วก็ได้เหรียญที่จะใช้คำว่าดัดแปลงมาก็ได้นะครับมีเหรียญ อยากได้เหรียญปี 2542 แล้วก็ 44 ด้วยเพื่อนๆลองดูนะครับครูโด่งประกาศรับซื้อ 3 พ.ศ.นะครับไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีความผิดปกติดูแค่พ.ศ.นะครับ 2551 ที่เป็น ทองเหลืองนะครับ 2551 ที่เป็นทองเหลือง ครูโด่งก็คือ 1,000 บาทนี่จิ๊บจิ๊บอยู่แล้วนะครับครูโด่งให้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครมีปี 42 และ 44 นี่ราคาอาจจะถึง 10,000 บาทเลยนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทเพราะฉะนั้นทั้ง 3 ปีพศนะครับ 2551 ที่เป็นเหรียญทองเหลืองและ 2542 และ 44 เนี่ยครูโด่งรับซื้อถ้าเกิดใครมีรูปภาพหรือว่าใครจะมีเป็นแพ็คนะครับเป็นแพ็คแล้วก็เป็น เขา เรียกว่าอยู่ในแพ็คกลมอย่างเงี้ย มีทุกชนิดราคา ก็สามารถพูดคุยกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ครูโด่งก็ยังอยากได้อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ายังเลยอยากได้เลยลองดูนะครับ นี่ดูแค่ง่ายๆนะครับดูแค่พศเท่านั้นแต่ปี 2530 ตอนนี้ครูโด่งอาจจะขออนุญาตงดรับนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้ามาเป็นร้อยเหรียญเลย เข้ามาเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะครับครับวันนี้เอาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครมีปี 51 ทองเหลือง 42 แล้วก็ 44 สามารถส่งรูปภาพเข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.